ไพ่อยากบอกอะไรนะคะ ช่วงบอกเล่า108แล้วกัน ในวันที่มีคนทุ่มเท ให้กับเรา คนเรามักจะมองไม่เห็นคุณค่าค่ะ จะเห็นคุณค่าก็ต่อเมื่อเขาหยุดทำ หรือเขาไม่ได้ทำแล้ว แล้วก็จะเรียกร้องให้เขากลับไปทำเหมือนเดิมเพราะเสียดาย นั่นคือคุณรักตัวเองมาก มันเป็นวิธีที่ถูกต้อง แต่ถ้าคุณรักตัวเองมากจริงๆ คุณจะ เก็บเอาสิ่งดีๆที่คนรอบข้างให้กับคุณไว้ แล้วก็เก็บคนคนนั้นไว้ แต่ด้วยความที่คุณหลงระเริงกับชีวิต ถ้าใครที่กำลังหลงระเริงอยู่แล้วก็ รู้สึกว่าวันนี้คนรอบข้างมีคุณค่าให้คุณหยุดนะคะ คุณเสียดายทีหลังอ่ะ มันแย่กว่า เพราะว่าสายน้ำไม่ค่อยไหลย้อนกลับ ส่วนใหญ่ไม่เคยเห็นผู้หญิงคนไหนกลับไปรักผู้ชายคนเดิม ถ้าผู้ชายอาจจะเป็นไปได้หรือเปล่า อันนี้พี่วิกกี้ไม่ทราบค่ะ อย่างไรก็ลองบอกกันเข้ามานะคะ น้ำมันโยนีน้ำมันโผหลงนะคะ เป็นน้ำมันเสน่ห์สายขาวค่ะ ขาวเพราะว่าเราไม่ได้ใช้อะไรที่เป็นของต่ำเลยนะ สายพัทลุงนะคะ ไพ่อยากบอกอะไรฝากติดตามด้วยกดไลค์กด Subscribe
สวัสดีค่ะ มาทำคลิป pick a card แบบง่ายๆนะ คือมาจากเหตุเกิดจากเมื่อวานเนาะ ก็มีน้องนะคะ เข้ามาดูในเรื่องของความรักนี่แหละเมื่อคืน ก็เดี๋ยวก็จะมาทำคลิปให้แล้วกันเนาะ จำไว้นะคะว่าการรักตัวเองเนี่ยมันสำคัญที่สุด เราเนี่ยต้องตัวใหญ่กว่าคนที่เรารักเสมอในจินตนาการของเรา เพราะนั่นหมายถึงว่า เราจะไม่มีทางเสียใจ เราต้องรักตัวเองแล้วก็ ดูแลจิตใจตัวเอง แล้วก็ เราต้องคิดว่าตัวเราเนี่ยทำยังไงให้ใจเราไม่เจ็บมากที่สุด รวมไปถึงการที่ ทัศนคติของสังคมไทยนะ ในเรื่องของการเกลียดชังแม่ผัวลูกสะใภ้ พี่วิกกี้ขอบอกเลยว่าคนที่ไม่ชอบแม่สามีตัวเองเนี่ย เป็นคนที่โง่มาก พี่เข้าใจว่าการที่แม่สามีอาจจะตั้งการ์ดหรือปรปักษ์กับลูกสะใภ้ เป็นเรื่องปกติมากที่พี่เคยเจอนะคะ แต่การที่เราได้เป็นมิตรกับแม่สามีหรือได้ใจของเขามาเนี่ย เราได้ทั้งหมดแล้วค่ะ ในครอบครัวของเขารวมทั้งได้ลูกชายเขาด้วย เพราะว่าผู้ชายเนี่ยเป็นเพศที่ พี่ว่า 70-80% ของประเทศไทยเลยนะ ฟังภรรยา มากกว่าฟังแม่ ในเวลาหลังจากแต่งงานแล้ว แต่ถ้าเราเนี่ยไปคิดว่าจะโชว์เหนือให้แม่ก็รู้ว่านั่นเป็นความคิดที่พี่บอกเลยว่า ติงตองและ ไม่บรรลุ เราส่งพลังความรักไปให้เขานะคะ ถ้าใครที่กำลังมีปัญหากับแม่สามีอยู่ ลองบอกเขาทางใจว่าฉันโอเคกับเธอนะ ฉันรักเธอนะ ฉันชื่นชมเธอนะ หาข้อดีของเขานะ แล้วก็พยายามส่งพลังไปให้เขานะคะ เพราะว่า คือพี่วิกกี้คิดว่านะ เรื่องแบบนี้มันต้องมีการสอนกัน มีการบอกกัน เพราะว่าถ้าเกิดเราใช้พลังอารมณ์ของรุ่นต่อรุ่น รุ่นต่อรุ่นน่ะ มันไม่มีการทางถูกกันง่ายๆ แต่ความเป็นจริงแล้วเนี่ย มันก็คือการที่สร้างมิตรภาพ เราจะไปโกรธไปเกลียดหรือไปสร้างความ ไม่พอใจ ต่อ อีกฝ่ายหนึ่งทำไม ถูกไหมนะคะ โอเค เดี๋ยวพี่ทำคลิปพิกากาต่อนะคะ <laughs> เลย พยายามส่งพลังงานบวกไปให้เขา หายใจเข้าดึงพลังงานบวกจากจักรวาลนี้ แล้วก็หายใจออกส่งพลังงานบวกจากจักรวาลไปให้เขา นะคะ แล้วก็ให้เขารู้ ถ้าเราไม่พอใจคนเรามีสิทธิ์โกรธกันได้นะ ถ้าวันนี้เราไม่พอใจเขา ไม่พอใจแม่สามีด้วยเหตุผลอะไร ก็เหมือนเราไม่พอใจสามีนั่นแหละ มันก็มีวันหนึ่งที่เราไม่พอใจกัน พยายามหลบหน้าหลบตาหลบสายตาเขาไม่ใช่แม่เรา แน่นอนว่าการปะทะกันมันจะแรงกว่าการที่เราปะทะกับแม่เรา เพราะแม่เราคลอดเรามาใช่ไหม เราจะไม่มีทางโกรธเขาจริงจังหรอกถูกไหม นะคะ เราจะไม่มีทางโกรธเขาจริงขนาดนั้น แต่ก็เอาเถอะนะคะ ถ้าเราไม่พอใจให้เราหลบสายตาอะไรอย่างเงี้ยนะคะ คนเรานะคะ ไม่มีทางรัก ใครบางคนที่เราไม่เคยสัมผัสหรือสนิทมากถึง 70-80% เราอาจจะรักให้มากกว่าที่เราไม่พอใจ ถ้าเรารักลูกเขาเราก็รักเขา 60% 40% เก็บไว้ก็ได้ ในหลายๆคนที่เพิ่งเริ่มความสัมพันธ์ไม่เคยรู้จักไม่เคยเจอหน้าแม่สามีด้วยซ้ำค่ะเขามาว่าหนู 60% คิดว่าเรารักลูกเขาแล้วเราก็ต้องรักเขาแล้วกัน เราโชว์ในจังหวะเนี่ยไม่ใช่วันนี้เขาเอาขนมมาให้เอาเงินมาให้เรารักเขาวันนั้น คนเราอะค่ะบางครั้งอะ พี่เห็นหลายเคสเลย ที่ไม่มีตังก็ไม่รัก มันไม่ใช่ สำหรับพี่เลยนะ บางคนเข้ามาสนิทสนมกับพี่ในวันที่เขารู้สึกว่าตัวเองตัวเล็กกว่าพี่ แต่วันที่เขาตัวใหญ่กว่าพี่เขากลับรู้สึกว่าพี่ต้องไปสู่พวกเขาหรืออะไรยังไงไม่ใช่นะคะสำหรับพี่แล้วเนี่ย เงินน่ะ มันสำคัญ แต่มิตรภาพจากใจ สำคัญกว่าในวันที่เราไม่มีเงินมีใครกี่คนคะ ที่ยังรักเรา นี่ก็เหมือนกันเขาเป็นแม่ค่ะไม่จำเป็นต้องมีเงินก็ได้ นะคะ โอเค พี่ก็ไม่ค่อยสำเร็จในเรื่องของการบริหารการจัดการอารมณ์กับผู้ใหญ่นะอันนี้บอกก่อน <laughs> โอเคขอบคุณทุกคนที่ฟังนะคะ